สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสื่อกลางแชร์ข่าวจริงค่ะสำหรับวันนี้นะคะตรงกับวันที่ 12 พฤษภาคม 2564 นะคะ แจ้งข่าวประชาสัมพันธ์ค่ะ จากทางธนาคารออมสินนะคะ ธนาคารออมสินออกมาตรการช่วยเหลือลูกค้า สินเชื่อธุรกิจ SME ลดภาระสู้ภัยโควิด ให้พักชำระเงินต้นไปจนถึง 31 ธันวาคม 2564 ทางด้านนายวิทัยรัตนากร ผู้อำนวยการธนาคารออมสินได้เปิดเผยว่า ตามที่รัฐบาลนะคะได้มอบหมายให้ธนาคารออมสินดำเนินการช่วยเหลือและก็บรรเทาความเดือดร้อนนะคะของผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดไวรัสโควิดทางธนาคารค่ะ จึงกำหนดมาตรการพักชำระเงินต้นชำระเฉพาะดอกเบี้ย ให้ลูกค้าสินเชื่อธุรกิจ SME นะคะทั้งที่กู้ในนามบุคคลธรรมดา และก็นิติบุคคลค่ะ สามารถแจ้งความประสงค์ขอเข้าร่วมมาตรการได้ตามความสมัครใจเช่นเดียวกับลูกค้ารายย่อยทั้งนี้นะคะ เพื่อช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายรายเดือนของผู้ที่ต้องขาดรายได้ หรือรายได้ลดลงเนื่องจากได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดไวรัสโควิดนั่นเองค่ะสำหรับผู้ที่เป็นลูกค้าสินเชื่อธุรกิจ SME นะคะ แล้วก็สมัครใจเข้าร่วมมาตรการ สามารถพักชำระเงินต้นเป็นการชั่วคราวค่ะ แล้วก็ชำระเฉพาะดอกเบี้ยไปจนถึง 31 ธันวาคม 2564 นะคะ โดยลูกค้าสามารถแจ้งความประสงค์ได้แล้ววันนี้นะคะ จนถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2564 วิธีการคือข้อ 1 นะคะ ลูกค้าสินเชื่อธุรกิจ SME ที่เป็นบุคคลธรรมดา มีวงเงินกู้คงเหลือไม่เกิน 10 ล้านบาทนะคะ ให้แจ้งความประสงค์ขอเข้ามาตรการและก็เลือกแผนชำระหนี้ด้วยตนเองนะคะ ผ่านแอปพลิเคชัน MyMo ค่ะ 2 ลูกค้าสินเชื่อธุรกิจ SME ที่เป็นบุคคลธรรมดา มีวงเงินกู้นะคะคงเหลือมากกว่า 10 ล้านบาท แต่ไม่เกิน 100 ล้านบาทนะคะ และนิติบุคคลที่มีวงเงินกู้คงเหลือไม่เกิน 100 ล้านบาท ให้ติดต่อแจ้งความประสงค์ขอเข้ามาตรการได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาค่ะ ทั้งนี้นะคะมาตรการดังกล่าวค่ะ เป็นมาตรการเสริมจากการแก้ไขปัญหาหนี้ค้างชำระ ที่ทางธนาคารนะคะได้ดำเนินการมาตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคม 2563 นะคะเพื่อช่วยเหลือลูกหนี้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดไวรัสโควิด -19 ค่ะ จนไม่สามารถชำระหนี้ได้ตามงวดชำระเดิมค่ะ โดยที่ผ่านมานะคะมีผู้เข้าร่วมโครงการแล้วมากกว่า 500,000 รายนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ call center ธนาคารออมสินนะคะ โทร 1115 ค่ะ แล้วก็สามารถติดต่อสอบถามนะคะทางเจ้าหน้าที่ธนาคารทุกสาขานะคะของทางธนาคารออมสินค่ะ ก็เป็นข่าวนะคะจากมาตรการการช่วยเหลือจากทางธนาคารออมสินช่วยลูกหนี้ SME นะคะลดภาระสู้โควิดค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับใครหลาย ๆ คนนะคะรบกวนช่วยแชร์ออกไปด้วยนะคะพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นจะได้รับทราบข้อมูลข่าวสารค่ะ